สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้จะเป็นการแถลงสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดตรังประจำวันอังคารที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยดิฉันแพทย์หญิงทิพย์ลดาบุญชัยรองโฆษกสบคตรัง วันนี้ขอทำหน้าที่เพียงท่านเดียวนะคะ เพราะว่าคุณหมอตุลาการติดภารกิจสำคัญที่โรงพยาบาลตรังค่ะ มาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่น้อยกว่าผู้ที่กลับบ้านได้ค่ะ โดยที่รายใหม่วันนี้เท่ากับ สามสิบห้า คนค่ะ ทำให้การสะสมติดเชื้อตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่ากับ สี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ราย ทั้ง สามสิบห้า รายนี้เป็นการติดเชื้อในจังหวัดตรังทั้งหมดนะคะ เป็นชาวไทย สามสิบสี่ ราย เป็นชาวเมียนมา หนึ่ง รายค่ะ แบ่งเป็นเพศจะเป็นเพศชาย สิบสอง ราย และเพศหญิง ยี่สิบสาม รายค่ะ สำหรับผู้ที่กลับบ้านได้ วันนี้มีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ทำให้การรักษาหายสะสมของเราเท่ากับ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า รายค่ะ และยังมีผู้ที่อยู่ในระหว่างการรักษาอีก แปดร้อยห้า ราย วันนี้ไม่มีการรายงานผู้เสียชีวิตรายใหม่นะคะ การเสียเสียชีวิตสะสมของเราจะเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด รายค่ะ หากมาดูจำนวนผู้ติดเชื้อเฉลี่ยรายใหม่ต่อวันในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หากนับแต่การติดเชื้อที่เกิดในจังหวัดตรัง เราจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบเอ็ด รายต่อวันค่ะ แต่ถ้านับรวมกับจำนวนผู้ติดเชื้อซึ่งรับกลับบ้านมารักษาที่จังหวัดตรัง จะเท่ากับ ห้าสิบสาม รายต่อวัน ส่วนการรักษาของเราทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ร้อยละการรักษาหายจะเท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดหกสี่ รายค่ะ ส่วนจำนวนผู้ที่รักษาอยู่ในกระบวนการดูแล ส่วนใหญ่เป็นผู้ที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเล็กน้อย จำนวน เจ็ดร้อยหกสิบ ราย เป็นผู้มีอาการปานกลาง ยี่สิบเจ็ด ราย เป็นผู้ที่ต้องดมออกซิเจน สิบเอ็ด ราย เป็นผู้ที่ต้องใช้ออกซิเจนไฮโฟลว์ หก ราย และเป็นผู้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจ ตอนนี้เหลือเพียง หนึ่ง รายแล้วค่ะ มาดูนะคะ วันนี้เรามี หก อำเภอที่มีการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ กระจายอยู่ที่ไหนบ้าง อำเภอแรกที่สูงสุดวันนี้อยู่ที่อำเภอกันตังค่ะ รายงานอยู่ที่ สิบ ราย กันตังนี้มีกระจายอยู่ตาม สาม ตำบลนะคะ มากสุด ห้า รายอยู่ที่ตำบลวังวนค่ะ รองลงมา สี่ รายที่ตำบลนาเกลือ และ หนึ่ง รายที่ตำบลย่านซื่อ ต่อมานะคะ เป็นเขตอำเภอเมืองตรัง รายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้า รายด้วยกัน กระจายอยู่ที่ตำบลทับเที่ยง สอง ราย ตำบลบางรัก สอง ราย ตำบลบ้านโพ สอง ราย และที่ควนปลิง นาตะล่วง และนาถ้ำใต้ รายงานตำบลละ หนึ่ง รายค่ะ ต่อมาที่อำเภอห้วยยอดนะคะ รายงาน เก้า ราย ซึ่งทั้งหมดพบที่ตำบลเขากอบค่ะ ส่วนที่อำเภอสิเกา วันนี้รายงานที่ตำบลนาเมืองเพชร จำนวน ห้า รายด้วยกัน วังวิเศษ รายงานที่ตำบลอ่าวตง หนึ่ง ราย และอำเภอรัศดา ตำบลควนเมา หนึ่ง รายค่ะ สำหรับผู้ที่กลับบ้านได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด รายของเรานะคะ ออกจากโรงพยาบาลย่านตะขาว หนึ่ง ราย โรงพยาบาลกันตัง สาม ราย โรงพยาบาลนายง หนึ่ง ราย โรงพยาบาลห้วยยอด สาม รายค่ะ ส่วนที่เอกชนคือ ที อาร์ พี เอช วันนี้กลับบ้านได้สูงสุดเลยค่ะ เป็นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ราย แล้วก็โรงพยาบาลสนามแห่งที่ ห้า มีผู้ป่วยกลับบ้านทั้งหมด สิบสี่ รายค่ะ เรามาดูผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่แบ่งตามคลัสเตอร์นะคะ วันนี้ก็จะมีคลัสเตอร์ทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคลัสเตอร์เดิมๆทั้งหมด มาเริ่มดูคลัสเตอร์วันนี้มากสุดนะคะ เจ็ด ราย จะเป็นคลัสเตอร์ของหมู่สี่กะลาเส เชื่อมโยงตำบลเขากอบค่ะ รายงานทั้งสิ้น เจ็ด รายนะคะ รองลงมาจะเป็นคลัสเตอร์ที่กันตังนะคะ ห้า ราย ซึ่งรายงานอยู่ที่ตำบลวังวน ซึ่งเป็นผู้ที่สัมผัสผู้ป่วยเสียชีวิต หมายเลข สี่พันสองร้อยห้าสิบสอง ค่ะ ซึ่งผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตเมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา รองลงมาอีก ห้า ราย จะเป็นคลัสเตอร์ที่มีประวัติสัมผัสแม่ครัวแคมป์คนงานชลประทานเกาะปุด ซึ่งคลัสเตอร์นี้ก็มีการรายงานมาเป็นระยะระยะในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ต่อมาอีก สี่ รายจะเป็นคลัสเตอร์ของโรงงานอุตสาหกรรมอาหารทะเลนะคะ นอกจากนี้ยังมีการรายงานคลัสเตอร์ตำบลควนปริงตลาดหน้าห้องเย็นอีก สอง ราย มีการรายงานจากตำบลโคกหล่อ สอง ราย และเป็นการรายงานผู้ที่สัมผัสผู้ป่วยยืนยันหมายเลข สี่พันสี่ร้อยหกสิบสอง ตำบลบางรักอีก สอง รายค่ะ ส่วนคลัสเตอร์อื่นๆที่มีการกระจายอยู่นะคะ อย่างละ หนึ่ง รายเนี่ยก็มีที่ไหนบ้าง เป็นคลัสเตอร์สัมผัสคนงานร้านน้ำแข็งใสนะคะ หนึ่ง ราย เป็นคลัสเตอร์ร้านเสริมสวยพุทธิดา อบต.ควนปริง หนึ่ง ราย คลัสเตอร์โรงงานแปรรูปไม้ยางพาราสาขารัศดา หนึ่ง ราย ซึ่งเป็นชาวเมียนมานะคะ ต่อมาเป็นครอบครัวค้าขายบขส หนึ่ง ราย เป็นบุคลากรทางการแพทย์ หนึ่ง ราย หมู่สามห้วยนาง หนึ่ง ราย คลัสเตอร์ห้างขายสินค้าตกแต่งบ้าน ตำบลบ้านควน หนึ่ง ราย และอีกหนึ่งรายจะเป็นผู้ที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคค่ะ มาดูรายละเอียดของผู้ป่วยอย่างคร่าวๆนะคะว่าวันนี้เนี่ยที่เรามีหลายๆคลัสเตอร์แต่ว่าน่าจะเป็นคลัสเตอร์เดิมนะคะที่มีการกระจายอยู่ในชุมชนแล้วนะคะก็จะเห็นว่าคลัสเตอร์ในโรงงานอุตสาหกรรมตอนนี้เนี่ยแทบจะไม่มีการรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วแต่ก็จะเป็นการกระจายสู่ชุมชนแล้วก็การสัมผัสร่วมบ้านกันค่ะมากสุดวันนี้ที่เจอคลัสเตอร์เจ็ดรายก็คือหมู่สี่กะลาเสเชื่อมโยงตำบลเขากอบนะคะก็การสัมผัสเนี่ยมีการสัมผัสร่วมบ้านแต่ส่วนใหญ่ก็คือหกในเจ็ดรายนี้เนี่ยจะเป็นการสัมผัสในชุมชนทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าตอนนี้เชื้ออาจจะออกจากบ้านบางครั้งบางครั้งก็อยู่ในบ้านนะคะดังนั้นการทำกิจกรรมร่วมกันก็ยังคงต้องให้ถือหลักการเว้นระยะห่างทางสังคมและไม่ไปอยู่ในที่ชุมชนหรือคนเป็นหมู่มากหรือหากไปจำเป็นจะต้องมีการป้องกันระมัดระวังอย่างเคร่งครัดและสูงสุดนะคะต่อมานะคะคลัสเตอร์ที่เจอเยอะเป็นอันดับสองก็คือคลัสเตอร์ที่สัมผัสผู้ป่วยเสียชีวิตตำบลวังวนนะคะที่กันตังหมายเลข สี่พันสองร้อยห้าสิบสอง ห้า ห้ารายนี้เนี่ยค่ะก็จะอยู่ด้านล่างนะคะหากดูในแผ่นสไลด์ก็จะเล่าให้ฟังว่าเป็นผู้ที่ผู้ป่วยเนี่ยมาพูดคุยอยู่ด้วยที่บ้านนะคะทั้งหมดก็จะมีผู้ที่ติดเชื้อเนื่องจากว่ามีการอยู่ใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตนะคะก็คือมีการปฏิสัมพันธ์พูดคุยกันมาอยู่ร่วมกันนะคะแต่ว่าไม่ได้เป็นการอยู่ร่วมบ้านกับผู้เสียชีวิตนะคะนั่นก็เห็นได้เห็นว่าแม้ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดที่บ้านแต่ว่าท่านก็มีโอกาสรับเชื้อจากการพูดคุยถ้าไม่สวมหน้ากากอนามัยโดยที่ห้า ห้ารายนี้นะคะก็จะมีหนึ่งรายที่ยังเป็นเด็กหญิงอายุเก้าปีค่ะนอกนั้นก็จะเป็นเป็นผู้ป่วยเป็นผู้ใหญ่นะคะซึ่งทุกคนก็ได้รับการดูแลเรียบร้อยแล้วต่อมาอีกคลัสเตอร์ที่มีรายงานห้ารายก็คือเป็นการสัมผัสแม่ครัวแคมป์คนงานชลประทานเกาะปุดทั้งห้ารายนี้ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลนาเมืองเพชรอำเภอสิเกาค่ะแล้วก็การสัมผัสสี่ในห้ารายเป็นการสัมผัสร่วมบ้านนะคะสี่ถึงห้า สี่ในห้ารายนี้เป็นการสัมผัสร่วมบ้านและหนึ่งรายเป็นเด็กหญิงอายุห้าปีด้วยแต่ดีตรงที่คลัสเตอร์นี้ไม่มีใครเป็นผู้สูงอายุเลยค่ะอายุเฉลี่ยอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดปีถึงยี่สิบเก้าปีนะคะก็ถือว่าเป็นผู้ติดเชื้อแต่ว่าก็แข็งแรง แล้วก็อีกรายหนึ่งในคลัสเตอร์นี้จะเป็นการสัมผัสในชุมชนนะคะ ก็ยังเป็นการบอกว่าการติดเชื้อก็กระจายได้ทุกที่ เพราะว่าตอนนี้ให้คิดว่าคนนี่แหละค่ะ เป็นผู้ที่นำเชื้อโรคนะคะ บางครั้งบางคราวเนี่ยสถานที่ตำบลหมู่บ้านเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแหล่งโรคจริงๆ แต่คนที่เดินไปเดินมาเดินเท้าเชื่อมโยงพบปะกันต่างหากที่จะเป็นตัวสำคัญที่ทำให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อค่ะ สำหรับคลัสเตอร์อื่นๆนะคะ ก็จะเป็นการ เอ่อ สืบสวนแล้วก็เป็นการ swab แล้วก็พบว่ามีผล swab positive นะคะ ทำให้ยังคงเห็นกระจัดกระจายอยู่ แต่ก็บอกได้ว่าเป็นหางพายุนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลัสเตอร์ของโรงงานอุตสาหกรรมอาหารทะเลก็ตาม เอ่อ คลัสเตอร์ในโรงงานแปรรูปไม้ยางพาราก็ตาม หรือว่าคลัสเตอร์ของห้างขายสินค้าตกแต่งบ้านตำบลบ้านควนก็ตาม ทั้งหมดนี้เนี่ยได้อยู่ในการควบคุมอย่างเข้มงวดอยู่แล้วนะคะ ในการดูแลเพื่อให้ไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดนะคะ เพราะว่าได้เราได้ทำทั้งเรื่องของการปิดทำความสะอาด แล้วก็เราได้ทำเรื่องของ Bubble and Seals ซึ่งสุดท้ายก็จะได้เห็นผลว่าเราสามารถระงับการแพร่ระบาดของกลุ่มคลัสเตอร์โรงงานได้เป็นอย่างดีค่ะ ถ้ามาสรุปการติดเชื้อนะคะ วันนี้เนี่ยสูงสุดจะเป็นการติดเชื้อในชุมชนถึง สิบเจ็ด คนใน สามสิบห้า คนค่ะ คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นการติดเชื้อจากการสัมผัสร่วมบ้าน คิดเป็น เอ่อ ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็รองลงมาเป็นการสัมผัสในที่ทำงาน ห้า คน คิดเป็น สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ และเป็นการพูดคุยไม่สวมหน้ากากอนามัย คิดเป็น เอ่อ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมามาดูเรื่องของการสวอปนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ยังมีการนำผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ เป็นผู้สัมผัสความเสี่ยงสูง ผู้ที่เข้าเกณฑ์การสอบสวนโรค แล้วก็ผู้ที่ที่รอการผ่าตัดเข้ามาสวอปหาเชื้อโควิดเพิ่มเติม ซึ่งเราได้ทำไป สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะคะ ในวันนี้สูงสุดก็ยังเป็นการนำผู้ที่มีความเสี่ยงสูงที่จะติดเชื้อมาสวอป วันนี้คิดเป็นครึ่งหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็หากดูว่าตัวการผ่าตัดนะคะ เรามีตัวเลขผู้ที่มาสวอปก่อนผ่าตัดมากขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยกำลังเปิดให้บริการการดูแลผู้ป่วยอื่นที่นอกเหนือจากโควิดมากขึ้น เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทำให้การบริการผู้ป่วยในโรคอื่นๆเนี่ยอาจทำได้น้อยหรือล่าช้าโดยเฉพาะการผ่าตัด เราจำเป็นต้องเลื่อนคนไข้หลายๆท่านที่พอรอได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์ดีขึ้น โรงพยาบาลก็จะมีการผ่าตัดมากขึ้นนะคะ แต่การสวอปก่อนผ่าตัดก็เป็นมาตรการสำคัญที่จะเป็นตัวช่วยกรองไม่ให้เกิดการติดเชื้อในโรงพยาบาลและห้องผ่าตัด ค่ะ ส่วนการ swab ใน แอล คิว นะคะ ก็คือลำดับที่ เจ็ด เราก็จะเห็นว่ามีการ swab ใน แอล คิว อยู่ตลอด เราทำประมาณ สอง ครั้งนะคะ เพื่อที่จะให้ confirm ว่าผู้ป่วยก่อนที่จะออกจาก แอล คิว จะต้องไม่เป็นผู้ติดเชื้อ แล้วก็ออกมาแพร่ใน ในชุมชนต่อไปค่ะ ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนจนถึงเมื่อวานนี้นะคะ เราทำการตรวจโควิดไปแล้วทั้งหมด ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบหก test ด้วยกันค่ะ แล้วก็พบ test ที่มีผลบวกอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด test ค่ะ และมีการรอผลอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ผลการตรวจ ซึ่งก็คือจะเป็นการตรวจของวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีการบริหารจัดการอย่างดีนะคะ เพื่อให้การตรวจโควิดเนี่ยไม่ล่าช้านะคะ เราเคยเห็นว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการต้องรอ หรือว่าอาจจะมีผลตรวจเนี่ยรอมาก แต่ช่วงหลังก็ได้มีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นนะคะ ก็ทำให้การตรวจเนี่ยรอผลแล้วก็ออกผลได้รวดเร็วค่ะ สำหรับการฉีดวัคซีนของเรานะคะ เรามีการฉีดวัคซีนของจังหวัดตรังเนี่ยไปแล้วถึง สี่สิบเก้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะเป็นที่น่ายินดีที่ตอนนี้ไม่ว่าเราจะนัดวัคซีนวันไหนเนี่ยท่านที่มีคิวเนี่ยต่างมาแล้วก็แสดงความสนใจ ขนาดคนที่ไม่ได้อยู่ในคิวนะคะ ยังอาจจะมา มา walk in เลยค่ะ มารอว่าเผื่อจะได้วัคซีนหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีคิวเนี่ยท่านต้องเอ่อขอให้มานะคะ เพราะว่าหากท่านช้าหรือว่าท่านไม่ได้มาโดยไม่มีเหตุอันควรหรือเหตุจำเป็นเนี่ยท่านอาจจะต้องถูกรอ ถูกรอนัดหรือถูกเลื่อนนัดไปอีก แต่ว่าการส่งวัคซีนเนี่ยจะมีการส่งมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็จะมีวัคซีนเข้ามาที่โรงพยาบาลตรัง แล้วก็จังหวัดตรังอีก จากนั้นเมื่อได้รับการกระจายหรือจัดสรรโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรัง ก็จะได้มีการนัดเพื่อให้ท่านเนี่ยเข้ารับวัคซีนได้ต่อไปค่ะ มาดูผู้ป่วยที่ยังคงนอนโรงพยาบาลต่อนะคะ ตอนนี้มีมีสองโรงคือวังวิเศษและหาดสำราญ จะเป็นโรงที่ไม่มีการดูแลผู้ป่วยโควิดในโรงพยาบาลค่ะ ที่เหลือเนี่ยมีผู้ป่วยอยู่ทั้งหมดค่ะ โดยที่โรงพยาบาลตรังมีผู้ป่วยอยู่ ห้าสิบสาม ราย กันตัง ยี่สิบสาม ราย โรงพยาบาลนายง ยี่สิบ ราย ห้วยยอด สิบเจ็ด ราย ปะเหลียน สิบสาม ราย รัศดา เจ็ด ราย ย่านตะขาว หก ราย และสิเกา สาม รายค่ะ ส่วนที่วัฒนแพทย์มีผู้ป่วย หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย ที อาร์ พี เอช หนึ่งร้อยสิบห้า ราย โรงพยาบาลสนามแห่งที่ ห้า สองร้อยแปด รายค่ะ แล้วก็ยังมี Hospital หนึ่งร้อยสิบสอง ราย Factory Isolation หนึ่งร้อยสอง ราย และ Home Isolation อีก เจ็ด รายด้วยกัน เมื่อแยกผู้ป่วยตามพื้นที่นะคะ ผู้ป่วยที่มีการตรวจแล้วก็เป็นโควิดในเขตอำเภอเมืองก็ยังมีจำนวนมากที่สุดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ราย กันตัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ราย อำเภอห้วยยอด ห้าร้อยสิบห้า ราย อำเภอสิเกา สองร้อยแปดสิบสอง ราย อำเภอวังวิเศษ สองร้อยหกสิบเอ็ด ราย อำเภอย่านตาขาว สองร้อยสิบแปด ราย อำเภอรัศดา สองร้อย ราย อำเภอนายง สองร้อยหก ราย อำเภอปะเหลียน หนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย และอำเภอหาดสำราญ จำนวน เจ็ดสิบสาม รายค่ะ ส่วนเตียงว่างนะคะ มีที่โรงพยาบาลสนาม เก้าร้อยสิบ เตียง ห้องแยกโรค หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ห้อง และ ไอ ซี ยู ห้า เตียงค่ะ ส่วนที่ แอล คิว มีผู้กักอยู่ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด รายนะคะ มากกว่าเมื่อวาน แล้วก็เป็นจำนวนห้องที่ใช้ไป สามร้อยแปดสิบเก้า ห้อง มีห้องว่างที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ห้อง แล้วก็รอเคลียร์ได้อีก ห้าสิบเก้า ห้องค่ะ ตอนนี้สะสมของ แอล คิว อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสามสิบสอง คน แล้วก็มี Positive อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบห้า คนนะคะ คิดเป็นจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนผู้ป่วยอาการหนักของจังหวัดตรังนะคะ มีหนึ่งท่านที่ยังอยู่ในตึก ห้องแยกโรคค่ะ ซึ่งอาการเนี่ยเกิน สามสิบ วันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอย้ายตึก ย้ายห้องเพื่อรอลงไปอยู่ในหออภิบาลผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจเพื่อซ้อมฝึกหายใจค่ะ อาการก็อยู่ในขีดอันตรายนะคะ ก็คือพ้นขีดอันตรายไปแล้ว สำหรับผู้ป่วยที่ดมออกซิเจน high flow หนึ่งรายที่มีปัญหาว่าต้องใช้ออกซิเจนความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปรากฏว่าผู้ป่วยอาการดีขึ้นค่ะ สามารถนั่งคุยกับคุณหมอได้นะคะ ก็ถือว่ายังต้องเฝ้าดูใกล้ชิดค่ะ และเมื่อวานนี้วันที่ หก กันยายนนะคะ ทีม ไอ แคท ทีม เอ็ม แคท ของสสจ.ตรังนะคะ ได้ลงพื้นที่ประเมินสุขภาพจิต ของผู้ที่อยู่ในสถานกักตัว ครั้งนี้เนี่ยไปประเมินที่โรงแรมบัดเจ็ตเรือรัศดาค่ะ โดยเราประเมินสุขภาพจิตไปทั้งหมด สี่สิบ ท่าน เป็นผู้ใหญ่ สามสิบหก ท่าน และก็เด็ก สี่ ท่านค่ะ พบความเครียดเล็กน้อย สาม คน มีเครียดมาก หนึ่ง คน แต่ไม่พบผู้ที่มีความเสี่ยงซึมเศร้าหรือว่าเสี่ยงฆ่าตัวตายค่ะ ก็เลยได้ให้คำปรึกษารายบุคคลไปทั้งหมด สี่ ราย แล้วก็มีการปฐมพยาบาลทางจิตใจไปหนึ่งราย มาดูภาพของประเทศบ้างนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยยังอยู่ลำดับที่ที่ดีค่ะ ก็คือลำดับที่ ยี่สิบเก้า ของโลก ลำดับ ลำดับ เจ็ด ของเอเชีย สถานการณ์ของไทยก็ดีขึ้นโดยที่ผู้ป่วยรายใหม่วันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด คน เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ติดเชื้อจากต่างประเทศ หก คน ซึ่ง สอง คนใน หก คนนี้อยู่ที่นราธิวาสคนหนึ่ง แล้วก็สตูลคนหนึ่ง ซึ่งเดินทางมาจากมาเลเซีย และการติดเชื้อในเรือนจำวันนี้เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานค่ะ วันนี้เป็น ห้าร้อยสิบแปด รายด้วยกัน สำหรับผู้ที่หายกลับบ้านได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ราย ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามีคนไข้หายมากกว่าคนไข้รายใหม่ แต่ว่าผู้ที่อยู่ในสถานบริการในการดูแลนะคะ ก็ยังค่อนข้างมากนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า คน แล้วก็เป็นอาการหนัก สี่พันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน ต้องใส่ท่อช่วยหายใจอีก เก้าร้อยแปดสิบห้า คนค่ะ ส่วนวันนี้จำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นค่ะ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน ก็คิดเป็น หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าแม้ติดเชื้อใหม่น้อย แต่ว่าผู้ที่ยังอยู่ในท่อก็คือในกระบวนการรักษายังมีเยอะ และสัดส่วนผู้ที่อาการหนักก็ยังไม่ได้ลดลงอย่างมากนะคะ ทำให้ตัวเลขการเสียชีวิตเราอาจจะเห็นแบบนี้ได้ต่อไปอีกประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ มาดูรายละเอียดว่าผู้เสียชีวิตของเรา สองร้อยสี่สิบเอ็ด รายนี้เนี่ย เรามีการรายงานจาก เจ็ด จังหวัดทางใต้ค่ะ รวมเป็น ยี่สิบ รายด้วยกัน สูงสุดรายงานจากจังหวัดนราธิวาส แปด คนค่ะ รองลงมาจะเป็นระนอง สาม คน ชุมพร นครศรีธรรมราช ภูเก็ต และยะลารายงานจังหวัดละ สอง คน และสุดท้ายคือปัตตานีค่ะ รายงานที่ หนึ่ง คน ในภาพรวมของประเทศก็เป็นผู้ชายที่เสียชีวิตไป หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน เป็นหญิง หนึ่งร้อยแปด คน และในนี้เนี่ย สอง รายเป็นผู้ที่ตั้งครรภ์ด้วยค่ะ ค่ากลางของอายุนะคะ อยู่ที่ หกสิบแปด ปี อายุน้อยที่สุดคือ ยี่สิบสอง ปี และสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ปีค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ทราบว่าไม่สบายจนถึงเสียชีวิตของประเทศวันนี้อยู่ที่ สิบสาม วันนะคะ มาดูว่าผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่สูงอายุนะคะ อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย พบเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับผู้ที่อายุน้อยแต่มีโรคประจำตัวก็จะเจอว่าเสียชีวิตได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเป็นความเสี่ยงเดิมๆที่เรารู้จักกันดีคือความดันเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง ภาวะน้ำหนักตัวเกิน มีโรคไตนะคะ หรือผู้ที่นอนติดเตียง เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีการออกไปฉีดวัคซีนให้กับผู้ที่ที่ติดบ้านติดเตียงด้วยนะคะ ในภาพของจังหวัดกับประเทศค่ะ ตอนนี้ประเทศจังหวัดตรังอยู่ที่ลำดับที่ ห้าสิบสี่ ในด้านของผู้ติดเชื้อสะสมนะคะ แล้วก็เป็นลำดับ สิบ ของทางใต้ สำหรับเคสใหม่วันนี้เราเป็นลำดับที่ สิบสอง ค่ะ วันนี้เรามีทั้งหมด เก้า จังหวัดที่รายงานผู้ป่วยรายใหม่เกิน หนึ่งร้อย รายด้วยกัน สูงสุดอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ รายงานถึง สองร้อยสามสิบสอง ราย ส่วนสงขลาวันนี้รายงาน สองร้อย รายค่ะ ส่วนจังหวัดที่รายงานผู้ป่วยต่ำสุดนะคะ อยู่ที่ จังหวัดพัทลุงค่ะ รายงานอยู่ที่ ยี่สิบเก้า รายค่ะ ส่วนจังหวัดที่อยู่รอบตรังนะคะ มาดูที่นครศรีธรรมราช มีผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย จังหวัดกระบี่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด รายนะคะ มาที่พัทลุงเมื่อกี้คือ ยี่สิบเก้า รายค่ะ ก็ยังมองว่าในทางใต้เนี่ยตรังเนี่ยจะอยู่รั้งท้ายอยู่นะคะ ในจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ ในขณะที่ยังคงมีหลายจังหวัดที่รายงานผู้ป่วยรายใหม่เกินร้อยรายต่อวันเนี่ยประมาณเนี่ยค่ะ ประมาณ เจ็ด แปด เก้า สิบ จังหวัดเนี่ยแทบทุกวันในสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นในการเดินทางนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีการเปิดให้มีการเดินทางโดยรถโดยสารประจำทาง ออกไปทั้งหมด หก จังหวัดด้วยกัน แต่ว่าขอให้ท่านได้ลองดูตัวเลขแล้วกันนะคะว่า เราเนี่ยมีผู้ติดเชื้อน้อย แต่ว่าในจังหวัดต่างๆ เช่นท่านไปสุราษฎร์อย่างเงี้ย ก็สุราษฎร์ก็รายงานผู้ป่วยรายใหม่ไป หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ราย เราก็จะเห็นว่าในแต่ละที่ก็ยังมีการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น ดังนั้นดีที่สุดที่ท่านทำได้ก็คือการมี ดี เอ็ม เอช ที ที นะคะ สุขอนามัยส่วนตัวที่จำเป็นมากๆ เพราะว่าการสวมแมสเนี่ยเราสามารถลดการติดเชื้อได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็หากท่านต้องโดยสารรถ กับท่านอื่นเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะต้องมี การดูว่ามาตรการของรถโดยสารเนี่ยทำได้เหมาะสมหรือเปล่านะคะ ก็คือการ นั่งเพียงแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่นั่ง ไม่ได้นั่งเกินกว่าความจุของที่นั่งที่จัดให้นะคะ อันที่สองมีการแวะพัก อันที่สามทำให้เกิดการโฟลว์อากาศที่ดีไหม เพราะว่าท่านเองก็คือการมีความเสี่ยง เพราะเนื่องจากเราไม่ได้มีการเทสหรือการตรวจสวอบหรือการดูใบวัคซีนในการจะขึ้นรถโดยสารถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าเราจะเดินทางมากับผู้ที่มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อหรือไม่ หรือว่าท่านเองก็ ก็ตามอาจจะเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เพราะฉะนั้นการจะเข้าไปอยู่รวมกันในที่ปิดนะคะ ก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยง แล้วก็แนะนำว่าไม่ควรทานอาหารเลย ก็คือไม่ควรจะมีการเปิดหน้ากากอนามัยเลย ระหว่างการโดยสารในรถค่ะ วันนี้มีคำถามจากทางบ้านไหมคะ ก็ขอเอ่อประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ พรุ่งนี้นะคะจะมีการบริจาคโลหิตค่ะ ของที่อำเภอกันตังนะคะ วันที่ แปด กันยายน ช่วงเวลา แปดโมงถึงสิบ ถึงเที่ยงนะคะ ที่ศาลาประชาคมอำเภอสิเกาค่ะ ใครที่ไม่ติดภารกิจแล้วก็สุขภาพดี นอนพักผ่อนเพียงพอ ไม่ได้อยู่ในช่วงที่มีประจำเดือนนะคะ ไม่ได้กินยาประจำตัวนะคะ แล้วก็คนที่เป็นมือใหม่อยากจะลองบริจาคโลหิต ก็เชิญชวนค่ะ เพราะว่าเลือดของท่านเนี่ยมีความสำคัญที่จะทำให้การผ่าตัดหรือว่าการรักษาผู้ป่วยในจังหวัดตรังเนี่ยทำได้ง่ายขึ้น เราจะเห็นว่าเรามีการทดสอบตรวจโควิดมากขึ้นในผู้ป่วยที่ก่อนจะเข้าห้องผ่าตัด นั่นแปลว่าเราจะต้องมีการสแปร์เลือดให้เพียงพอต่อการผ่าตัดด้วย ซึ่งเดือนนี้จะมีการรับบริจาคโลหิตทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ แต่ว่าที่โรงพยาบาลตรังยังคงเปิดรับบริจาคโลหิตทุกวันนะคะ ทั้งในแล้วก็นอกเวลาราชการค่ะ ก็หากวันนี้ไม่มีคำถามนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณหมอตุลการจะกลับมาเจอแฟนๆอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ ก็ขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ